ว่าไง นอนรอแม่เหรอลูก จ๋า ง่วงแล้วเหรอ รวยเงินสุดสวย ลูกสาวแม่ พี่ดีทำอะไรอ่ะ พี่ดีคุยอะไรกับน้องเหรอ หาวกันใหญ่เลย รวยทอง ว่าไงลูก รวยทอง เศรษฐี เศรษฐี จะกัดแต่โทรศัพท์แม่นี่แหละเศรษฐีเนี่ย จ้องเลยจ้องเลย เนี่ย เข้ามาเล่นเข้ามากัดขาดหมดแล้วเนี่ย ขาดหมดแล้ว เศรษฐีสุดหล่อ วัวน้อยเหรอ วัวน้อยเหรอเนี่ย เหมือนเกี้ยว ทอง รวยทอง รวยทอง พี่ดี พี่ดีจ๋า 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 พี่ดีชุดหล่อ ไหน หันหน้ามาชี้ พี่ดีชุดหล่อเหรอเนี่ยอันไหนดูหล่อไหมอ่ะหล่อไหมอ่ะ หล่อเปล่า หล่อปะเนี่ย พี่ดีชุดหล่อเหรอ